ก็ <clears throat> พูดในฐานะ เป็นพี่เป็นน้องของทุกๆคนนะคะ เมื่อกี้ก็พูดบนเวทีละในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธิ คราวนี้ก็พูดในฐานะที่เป็นพวกเดียวกันเนาะ เป็นพี่เป็นน้อง ก็คืออยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยที่ มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะคะ พี่ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยร่วมกัน สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าตอนนี้มันมีความเร่งด่วน ที่ จะต้องมีการล่ารายชื่อ หนึ่งหมื่น ชื่อเพื่อให้ไอตัวพรบ ร่างพรบความรุนแรงทางเพศภาคประชาชนเนี่ยมันมันมันผ่านกระบวนการของเขา เพราะฉะนั้นถ้า ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องเนี่ยมาช่วยกัน ลงรายชื่อนะคะ เขาต้องการบัตรประชาชนต้องการทะเบียนบ้านเพื่อจะมานับเป็นให้ให้ครบเป็นหนึ่งคนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบ หนึ่งหมื่น ชื่อให้เร็วที่สุด เพื่อจะผ่านกระบวนการทางกฎหมายของสภาเขาเข้าไป ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็คือว่าตัวพี่เองเท่าที่อ่านร่างแล้วเนี่ยนะมันมีทั้งหมดสามร่างเนาะร่างพระราชบัญญัติความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยนะคะ ระหว่างเพศเนี่ยสามร่างร่างราชการร่างประชาชนฉบับที่หนึ่งร่างประชาชนฉบับที่สองเนี่ยนะ คือมันก็ยังมี เรื่องที่มันไม่ไม่ได้ครอบคลุมถึงสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างพวกเราเนี่ย เยอะเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมาช่วยกันดู คืออย่าทิ้งแค่เซ็นรายชื่อไปแล้วเนี่ยเราจบไม่ใช่เซ็นรายชื่อไปแล้วก็ต้องติดตามดู เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของพวกเราทุกๆคนว่าเราจะไม่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศของพวกเรา เราจะไม่ เราจะมีสิทธิ์เราจะมีความเสมอภาคมีสิทธิพลเมืองเทียบเท่ากับคนอื่นๆที่เขาเป็นชายจริงหญิงแท้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะ ขอกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับการต่อสู้ทางการเมืองของประเทศไทยตรงนี้ด้วยกันค่ะ